หนิงปณิตาเปิดใจ จินเป็นคนขอหย่าเอง เซ็นกระดาษแลกอิสระ สุดช้ำ ตอนนี้ชีวิตพังมาก ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอย่างมากเลยนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของหนิงปณิตา และอดีตสามีอย่างจินจรินทร์ธรรมวัฒนะค่ะ หลังจากที่มีเรื่องมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ล่าสุด 24 กันยายน 2566 หนิงปณิตานะคะ ได้ออกมาสัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสั่นว่า จริงๆเป็นข้อตกลงกันระหว่างเรา ว่ากระดาษแผ่นหนึ่งแลกกับกระดาษอีกแผ่นหนึ่งเพื่อให้จินเป็นอิสระ และไม่ได้คิดมาก่อนว่าเขาจะพูด แต่พอเขาพูดออกมาก็มีหลายล้านความรู้สึกที่อยู่ในใจ ทั้งรู้สึกอึดอัดและรู้สึกแย่ นอกจากนี้นะคะ หนิงปณิตาเนี่ยยังยอมรับด้วยว่าจินเป็นคนขอหย่าเองนะคะ ซึ่งณวันนั้นเนี่ยคิดในมุมของคนเป็นแม่ การปล่อยให้อดีตสามีเป็นอิสระน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ